สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ Upgrade Auto and Tech ครับ ก็วันนี้เราจะมาหากันว่าตัวอะไรในบ้านเรากินไฟมากที่สุด แล้วก็เรามีวิธีที่จะประหยัดมันได้ไหมครับ วันนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เอาเดี๋ยวเราไป ตอนนี้เราใช้ไฟของการไฟฟ้าอยู่นะครับ เดี๋ยวผมปิดเบรกเกอร์ก่อน อ่ะ ไฟการไฟฟ้าดับแล้วนะครับ เบรกเกอร์ลง ผมจะใช้ off grid แท้ๆครับ ผมเปิดแบตเตอรี่แล้ว เปิด PV แล้ว ผมเปิดอินเวอร์เตอร์ ก็รออินเวอร์เตอร์แป๊บหนึ่ง ก็ 5 วิเขาจะติด แล้วก็อีก 5 วิก็เดี๋ยวเขาจะ connect จ่ายไฟออกมาครับ เขาติดแล้วครับ เดี๋ยวเขาจ่ายไฟไปที่ Chino Timer มาแล้วครับ 229 โวลต์ 0 แอมป์ก็คือ ยังไม่ได้ใช้โหลดครับ เราก็มาฟัง AC แล้วเปิดเบรกเกอร์ ก็ EP 8 ไปดูกันได้ครับ ก็ผมอธิบายไว้ว่า Hybrid Off Grid หรือ On Grid ต่างกันยังไง ดูยังไง Off Grid แท้ๆแล้วก็ตัวไหนที่ต้องขออนุญาตนะครับ แล้ว Hybrid ต้องขออนุญาตไหม ก็คือต้องขอต่อไม่ได้นะครับ ก็ในนั้นก็มีถ่ายรายละเอียดไปดูนะครับ อันนี้ผม direct เลยครับ ผมมาใช้ Off Grid เพียวๆแล้วครับ ติดแล้วครับ เบรกเกอร์การไฟฟ้าผมดับเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าใครไปดู EP 8 ก็ได้แบบเต็ม ครับ ตอนนี้ ในบ้านผม ใช้ไฟอยู่ 0.6 ครับ แอมป์ ผมใช้หลอดไฟดวงหนึ่งใช้พัดลม เครื่องหนึ่ง แล้วก็ตู้เย็นใหญ่มาก 13-14 คิว สูงเท่าผมเลยครับ ก็ กินไฟอยู่แค่ประมาณ 0.3 แอมป์ เราก็รู้แล้วว่าหลอด LED ถ้าใครตามผมทำคลิปไว้ก็ 0.1 พัดลมก็ 0.1 ครับ ก็ประมาณ 0.4 ตอนนี้ไฟบ้านผมรั่วแค่ 0.2 ครับ นึกถึงตรงนั้นผมก็ลืมบอกเลยในน่าจะ EP 16 ครับ ว่าเราไม่ต้องมีชิโนก็ได้ครับ วิธีเช็คว่าที่เราต้องมาจ่ายค่าไฟฟรีไฟบ้านเรารั่ว ตอนนั้นผมรั่วที่นี่ แต่ผมยังไม่ได้มาถ่ายคลิปแล้วว่าแก้ไง เราก็ไม่ต้องมีชิโนก็ได้ครับ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องโซล่า ถ้าเรามีตู้ไฟเฉยๆ ตู้ไฟปัจจุบันบ้านเราครับ เราก็ ใช้ โวลต์มิเตอร์ clamp meter นี่ครับ เราก็ปรับย่านแอมป์นะครับ แล้วเราก็ clamp ที่สาย L นะครับ แล้วเราก็ชักปลั๊กออกให้หมดทั้งบ้าน เราก็จะรู้แล้วครับว่าบ้านเราต้องจ่ายค่าไฟฟรีไหมครับ ที่มันรั่วอยู่ที่เราคือจ่ายหมายถึงว่าเราไม่ได้ใช้ในบ้านเรามันมีอุปกรณ์ไฟฟ้ารั่วครับแล้วเราก็ทำการแก้ไขก็เหมือนน้ำประปาที่รั่วใต้ดินนะครับครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหากันเลย ตัวไหนดีที่มันกินไฟมาก แอร์นี่ไม่ดูแล้วครับ แอร์ก็รู้อยู่แล้ว ก็ประมาณ 3.8 แอมป์ EP 20 ก็เพิ่งถ่ายครับ ตัวแรกเลย ตู้อุ่นอาหารครับ 800 วัตต์นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองสักนาทีหนึ่ง โอเค ดูกันเลยครับเห็นไหม เมื่อกี้ 0.6 แอมป์ โอ้ กินไฟประมาณ 6.6 แอมป์ครับ โอเค น่าจะรู้เรื่องแล้ว ให้ชนะเลยไหมครับ เวลาเราดูว่าตัวไหนกินมากกินน้อยส่วนใหญ่เราก็จะดูที่จำนวนวัตต์นะครับ ครับ จำนะ 6.6 ดูตัวต่อมา นี่เลย เตา induction ครับ กินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไม่รู้เห็นไหมครับ โทษนะครับ 2,000 วัตต์ครับ เดี๋ยวลองเลย เก็บปลั๊กครับ ตักขึ้นก่อน เปิดเต็ม max แล้วครับ max แล้ว max แล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เตา induction กินเท่าไหร่ บ้านรกมาก โอ้โห 9 แอมป์ครับเมื่อกี้ ก็ลบไป 0.6 ก็เหลือ 8.4 แอมป์ 8.3 แอมป์ครับ โอ้ ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันต้อง 2,000 วัตต์ แต่มันกลับ กินน้อยกว่าไอตัว 800 วัตต์ ไปปิดก่อนครับ ให้ชนะเลยไหมครับ ดีจับเครื่องถอดปลั๊ก ไปหากันต่อครับ ไปชั้นบนกันครับ ถ่ายคนเดียวครับ วีล็อกมากเลย นี่ ผมนึกแล้วมันมีตัวนี้อยู่ นี่ครับ 3,500 วัตต์ เดี๋ยวเราลองเลยครับ อันนี้ ผมจะเปียกไหมเนี่ย เดี๋ยวเราตั้งอุณหภูมิสูงสุดเลยครับ น้ำก็ สูงสุดเลยครับ เดี๋ยวเราเปิดก๊อกน้ำสูงสุดเลย เต็มที่ครับ โอเคนะครับ สูงสุดเลย น้ำก็สูงสุดเลย ปั๊มน้ำก็ดังนะน้ำก็จะ ไม่ค่อยร้อน พอเราเปิดน้ำ แรงมากเดี๋ยวไปดูครับกินไฟเท่าไหร่ โอ้โห 18.7 หักไป 0.6 ครับ 18.1 แอมป์ครับ อันนี้ปั๊มน้ำเมื่อกี้เสียงปั๊มน้ำทำงานขึ้นมาปั๊มน้ำกินไฟประมาณ 3 แอมป์ครับ ก็ 18.1 แอมป์นะครับ ทีนี้ วิธี เดี๋ยวผมไปปิดก่อน ชนะเลิศเลยไหมครับ โอเค ปิดก่อนครับ ผมมี อีกตัวหนึ่ง อ๋อเขามาทำรังอยู่ บ่อยมากเลย มีลูกบ่อยมากเลยนี่เจอไหมครับ โอ้ 4.5 กิโลวัตต์ครับ ตู้อะไรครับตู้ชาร์จรถ รถไฟฟ้า EV เหรอ AC Type 2ไหมเนี่ยเอารถไฟฟ้ามาเสียบชาร์จได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเปิดสูงสุดออนก่อน เปิดน้ำสูงสุด ผมจะเปียกไหมเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ เอาน้ำท่วม แล้วก็เปิดสูงสุดครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันโอ้เครื่องซักผ้าผมได้ผู้ชนะแล้วครับ23อันนี้เมื่อกี้ปั๊มน้ำทำงาน ประมาณ3แอมป์ครับ รอปั๊มน้ำดับนะครับ 23.5 ลบไป 0.6 ครับก็ 22.9 เอา 23 ไปเลยเอาครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะลดเขาได้ไหมครับ ครับ วิธีการลดโอ้เปียกผมเปียกแล้ว ครับ ก็ น้ำพอเราเปิดแรงมากๆครับเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยร้อน วิธีการก็เราก็ลด ตัวนี้ครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณนี้ โอ้น้ำก็เริ่มร้อนไปแล้วครับก็ลดตัวนี้ลงครึ่งหนึ่ง ที่อาบประจำครับ โอ้น้ำแรงลดลงได้อีก นี่ครับ โอ้ร้อนกำลังพอดีเลยครับร้อนกำลังดีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ลดได้กี่แอมป์นะครับ อันนี้เป็นปกติที่เรา อาบ คนเรานี่ก็แปลกนะครับ น้ำไม่แรงติดปั๊ม ติดปั๊มเสร็จก็บอกน้ำแรงปรับลงหน่อย โอ้โห23เหลือ10เมื่อกี้อันนี้ปั๊มน้ำมันดีดขึ้นมา รอปั๊มน้ำดับมันก็ได้ครับ23เหลือ 16.5 หักไป 0.6 แอมป์ก็ 16 แอมป์แล้วนะครับลดไปได้เท่าไหร่ครับ ลดไปได้ 7 แอมป์ครับ สุดยอด ครับ ลืมชมนี่เลยครับซูเปอร์อินเวอร์เตอร์ เราไม่ต้อง ใช้ แอร์แบบอินเวอร์เตอร์เห็นไหมครับ 5,000 วัตต์เนี่ยเราก็ 5,000 หารด้วย 229 โวลต์เนี่ยมันตกได้ประมาณแค่ 21 22 แอมป์เองครับแต่ run จริงสามารถทนกระแสกระชากขึ้นไปได้เกินตัวเลยครับ ประมาณ 6,000-7,000 วัตต์เลยครับเกินตัวขึ้นไปก็ได้ที่ อยู่ที่ 26-27 แอมป์ก็ยังไม่ตัดเลยครับสุดยอดก็ประมาณนะครับผมเคยทดลองก็ตัดประมาณ 27 แอมป์ ครับ ก็เราประหยัดไฟไปได้ 7 แอมป์ ครับ ทีนี้ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เสริมนิดนึงครับ แต่มันยังมีปัญหาอยู่ กับคุณแม่บ้านครับ ก็ โอ้ คือ อันนี้คือน้ำอุ่นใช่ไหมครับ พอเราไปลดไอตัวน้ำลง เราลดได้อีกนะเนี่ย แต่เวลาถ้าผมอาบน้ำเย็นผมก็อยากได้น้ำแรงๆอันนี้จริงๆแฟนผมเขาเซตไว้จริงๆเราไปแตะต้องไม่ได้นะครับแตะต้องนี่คือ บ้านแตกเลย แล้วทำยังไงถ้าเราผมชอบไม่ผมไม่อาบน้ำอุ่นผมอาบน้ำเย็นแต่ผมชอบแบบแรงสุดส่วนเขาชอบแค่ตรงนี้กึ่งกลาง เนี่ยครับ ผมมีคำตอบมาครับ นี่เลยครับ นี่ อันนี้คือ เราก็ติดก๊อก เข้าไปครับสองทางจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันครับ ก็ฝั่งหนึ่งเป็นน้ำร้อนก็วาล์วนี้ก็เราก็ตั้งไว้ละนั่นก็ไหลครึ่งหนึ่งฝั่งหนึ่งเป็นของผมน้ำเย็นผมก็ไม่แตะต้องของเขาครับแล้วแต่ชอบเราอยากให้อยู่น้ำเย็นอยู่ฝั่งไหนน้ำร้อนอยู่ฝั่งไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ได้มีขายนะครับก๊อก แต่ก็เป็นทางออก ที่ดี ก็จะได้สบายใจกันทั้งคู่นะครับ ยังไม่จบคลิปนี้ปิดก่อน ไปดูว่าเราประหยัดไฟได้เยอะไหมครับ7 แอมป์ เมื่อกี้แอร์ 12,000 BTU ที่ผมเคยบอกไว้ว่ากินประมาณ 3.8 ใช่ไหมครับ ก็ คราวนี้เขาดาวลงมาแล้วครับก็ประหยัดไฟไปได้ เกือบจะเท่ากับแอร์ 12,000 BTU 2 เครื่องเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจบไว้เท่านี้ครับเหนื่อยละครับดีครับ